มันก็ คือ แอบเข้าไปลักลอบเข้าไปนะซึ่งเราก็ไปตรวจค้นคือเราค้นเท่าที่เห็นนะครับคือเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยไม่ใช่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่จะมาทำอะไรได้แล้วก็มองตามความเหมาะสมเห็นเหล้าเห็นรถเข้ามาแล้วก็ดูถ้ามีเหล้าตั้งอยู่ขออนุญาตครับฝากไว้ นะแล้วจับไม่ได้
อืม
นะ เอาเหล้าฝากไว้ จะออกมาค่อยเอาคืนไป แต่บางทีแอบเข้าไปเงี้ย ซ่อนในกระเป๋าเสื้อผ้าให้ผมค้นกระเป๋าก็ไม่ได้ นะพอไปถึงบ้านพักเขาก็ไม่ได้เอาเหล้ามาตั้งไว้ให้เราเห็นใส่กาน้ำชาบ้างใส่อะไรบ้าง นะมันก็เป็น เรื่องส่วนตัวเรื่องไอ้เป็น private area นะไอ้เจ้าหน้าที่อุทยานก็มองอยู่ข้างนอกไม่เห็นมีเหล้าตั้งก็โอเคไม่เอะเอาไวๆก็ ถือว่าใช้ได้
คือว่าหมายความว่าถ้า
แต่ในที่สาธารณะเนี่ยนะห้ามเด็ดขาด จับนะว่าเพราะว่าเป็นประกาศห้ามอยู่แล้วนะถ้าที่สาธารณะลานกลางเต็นท์ร้านอาหารมองเห็นปั๊บเนี่ย ห้ามนะครับเดี๋ยวก็กินเหล้ามาเอะอะโวยวายมีเรื่องกันไอ้เราก็ควบคุมยาก
แต่ว่าถ้ากินบนบ้านแล้วก็ไม่เอะอะโวยวายสามารถทำได้ใช่ไหมครับ
คือไอ้เราไม่ให้เราก็ห้ามไม่ให้กินแหละแต่เขาแอบกินอ่ะ
แต่มันมีบทลงโทษอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะเพราะว่าในตัวของอุทยานเองก็มีกฎตรงเนี้ยที่ออกมาแล้ว ว่าห้ามที่จะนำเหล้า
มันเป็นบทของสาธารณสุขเขา
อืม
นะครับ
แล้วตรงนี้มันจะขัดไหมคะในเมื่อบอกว่า